สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ
โดนนะครับโดนครับ โดนแล้วครับ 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 โดนครับ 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 โอ้ยยาวเลยครับ
อย่างหนักเลยครับกระสูบบอส3ตัวเลยครับ สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ พบกับผมนะครับตาปั่นจากช่องปั่นปอปลา ขออนุญาตปิดหน้านะครับ
Okay.
แดดมันร้อนครับไม่ใช่อะไรมาสายแล้วครับวันนี้ จะพามาตกปลาฝายวังยางนะครับ ฝายวังยางอีกแล้วเอาแล้วครับไม่โม้ไม่พูดไม่มากแล้ว ตกปลาดีกว่า วันนี้จะใช้นะครับ Kastking Sharky Eye 3เอ้ย Kastking Eye ป่ะ Kastking Sharky 3แล้วก็คันนะครับคันบิ้วเป็นคัน UL เวท 3.8 ไว้ตกหมึกนะครับพวกส่งมาให้
Okay.
ลองเล่นกระสูบครับ เอาแล้วครับ ไปฝอยแล้วครับไปลุยครับ
โดนนะครับโดนครับ กระสูบนะครับกระสูบนะครับ
Okay.
ยังไม่ขึ้นเลยครับ ท่าทางจะบอสเลยครับตัวนี้ บอสเลยครับบอสเลยครับ โอ้แรงมันดีจังวะ ผมไม่ยอมเลยครับ บอสครับบอสบอส เหยื่อผมหายทั้งตัวเลยครับเฮ้ยมีแบบเป็นฝูงเลย เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อน ลอยแล้วครับเหยื่อผมหายลงคลองไปเลยครับ น้ำมันเนี่ย ปึ๊บ โอเคครับ มานะครับบอสตัวแรก สวยๆเลยครับ โอเคกระเด็ดกระเด็ด ผัดปักจีนนะครับวันนี้ โลครับ โลนิดๆ สวยงามครับสวยงามครับ
Okay.
สุดยอด โอเคครับตกบ่อนะครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ โอเคครับ เก็บปลาเรียบร้อยเลยกันต่อครับ โอ้ย ตัวเบ็ดโอเคไม่มีน้ำครับไม่มีงอแง เอาละครับปลาผูกไว้ก่อนครับ โดนแล้วครับ วิ่งยาวเลยว่าตรงนี้ โอ้วิ่งยาวเลยครับ เฮ้ยไม่ใช่ ปลาเลยแล้วเนี่ยจะหมดตะปูเนี่ย มันไม่ใช่กระสูบแล้วอย่างเงี้ย ต้องเติมเบรกนะครับไม่ได้เลย
Okay.
ยังไม่เห็นตัวครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ผมว่าไม่น่าใช่กระสูบมั้งเนี่ย วิ่งซะอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่แน่ครับ ลอยมาแล้วอะ ยังไม่ขึ้นครับยังโอ้กดอีกแล้ว โอ้ยเมื่อยแขน ยังไม่ยอมครับ ขอดูตัวหน่อยลูก สูบครับโอ้โหโคตรบอสเลยตัวนี้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ ตายแล้วยกไม่ได้แน่เลยตัวนี้ต้องขี้ปากว่ะ โอ้ ไหลต่อแน่นอนครับ ใหญ่เลยครับ gripper กูละ โอ้โห มุมปากด้วยไม่หลุดแน่นอนแต่กลัวขาดครับ เออ ยกไม่ได้แน่นอนขาดแน่นอนครับ เดี๋ยว คันผมมันจะหักเนี่ย เดี๋ยวขอปล่อยสายกัน ลำบากเลยครับ เนี่ย เรียบร้อยครับเกมครับแม่งเลยหลุด gripper ตายแล้วลำบากลำบนจริงนะ gripper ไปคีบเกี่ยวไอ้โอ้ยคันหักครับเดี๋ยวคันหัก โอเค เกมครับโอ้โหสองวะวันนี้ สองเลยครับชัวร์ เอาแล้วครับเดี๋ยวเก็บมาก่อนนะครับ
Okay.
โอ้โหไซมันเนาะใหญ่จริงครับตัวนี้ โอเคครับรู้เรื่องเก็บปลาก่อนนะครับ พอแล้วครับเรียบร้อยครับเก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยวดูเบ็ดน้ำหนึ่งครับเบ็ดไม่ง้างนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ฝืนครับ แต่ที่แน่ๆความเซ็งมาบรรเยือนแล้วครับ มากระชากข้างๆเขาด้วย พูดยากครับหากินทางใครทางมัน ปล่อยเขาไป เขาก็ชอบเราก็ไม่ไปวุ่นวายกับเขาครับ
Okay.
โอเคครับ2 แต้มนะครับ ลุยต่อครับ โดดแล้วครับ โดดแล้วครับ ขณะนี้ก็ได้มา3ตัวนะครับ3แต้มบอสทั้งนั้นเลยครับ มีแต่2โลแน่นอน
Okay.
โอ้โหไม่เคยเจออย่างนี้ครับ2ตัว2โล2แต้มอย่างเงี้ย เอาแล้วครับมาลุยกันต่อครับ โดนครับ ปลาอะไรวะ ปลาแปบครับโหตัวดีว่ะวันนี้ เก็บดีกว่าวะไปลองดิ
Okay.
เดี๋ยวจะไปลองกินนะครับตัวนี้ ปลาแปบควายครับเห็นเขาว่าอร่อยเดี๋ยวลองครับเดี๋ยวเก็บปลาแป๊บนึงครับ โดนครับ น่าจะปลาแปบอยู่แล้วครับ ใช่ด้วย เก็บปลานะครับ แต้มที่5แล้วครับโอ้ไฟดีๆงั้นเลย
Okay.
โอเคครับเก็บมาเรียบร้อย นี่โต แต้มมานะครับชนะเป็นแต้ม
Okay.
โดนครับ ปลามีน้ำหนักอยู่ครับแต่ปลาอะไรนั่นแหละ ไม่ค่อยวิ่งเหมือนกระสูบเลยวะ มันไม่ค่อยวิ่งวะ วิ่งหลุดมือ ผมไม่เห็นตัวครับ ปลาแล้วมองไม่ทันครับ กระสูบแล้วครับ เฮ้ยใช่เหรอ เดี๋ยวผมไม่มั่นใจครับ เหมือนไม่ได้เกี่ยวปากไม่ได้เกี่ยว หลังด้วยครับเดี๋ยวโหวิ่งจู๊ดเลยนะ กระสูบแล้วครับกระสูบ โอ้โหโทรศัพท์มาตอนนี้อีกเอาเล่นปลาไปก่อนแล้วกัน ฮัลโหล ฝากไว้แล้วพี่แป๊ะเลยครับฝากไว้แล้วพี่แป๊ะเลยครับ ครับผมไปฝากไว้แล้วพี่แป๊ะเลยเดี๋ยวผมคุยกับเขาเอง ดูครับ ดูครับ ปลาก็ดึงครับ เกี่ยวหลังด้วยครับรู้สึกว่า เดี๋ยวขออนุญาตปลาขึ้นก่อนนะครับ เหมือนปลาตะเพียนเลย น่าจะตะเพียนนะครับไซโลเนี่ย มันยังไม่เหนื่อยวิ่งเลยครับเกี่ยวหลังมันมาเนี่ย ตะเพียนตะโกกวะตะโกกมากกว่าครับ วิ่งดีจังเลยว่าเกี่ยวหลังเนี่ยเนาะ ผมเสียวคันหักเลยครับเรื่องของเรื่องเนี่ย ไปดีนะครับ รอยังลูกรอยังรอยัง รอยัง โอ้โหตะโกกนะครับ เกี่ยวหลังมานับนะครับ โอ้ยหาลั่นเลยตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาครับ
Okay.
ตะโกกนะครับตัวนี้ใสดีเลยครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลานะครับ โอเคครับ สายเริ่มถลอกนะครับเนี่ย แต่เบ็ดยังโอเคอยู่เรียบร้อยครับ ตะโกกมาเฉยเลยครับเกี่ยวหลังนะครับ ทำไม่โดนสัตว์ประหลาดบ้างว่าเกิดโผอย่างนี้เอ้ยปลาขาวอย่างนี้เอ้ย อย่างว่าแล้วครับของอยู่น้ำเราแน่นอนไม่ได้ว่าจะโดนอะไร เอาแล้วครับพอแล้วครับ หิวข้าวครับเรื่องของเรื่อง <laughs> ใช้เวลาตกประมาณไม่เกือบ2 ชั่วโมงประมาณเนี้ย เพราะแบตกล้องอันที่2ยังไม่หมดนะครับ
Okay.
ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานข้างบนนะครับนี่นะครับปลาผูกไว้อยู่ครับ เดินกลับลำบากเลยครับ โอ้โห มาเป็นพวงเลยครับเดี๋ยวไปสรุปข้างบนนะครับโอ้ย กี่โลวะเนี่ย7-8 โลเนี่ย ไปเร็วหนัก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  ผมจะถือกลับไปรอดไหมเนี่ย เอาละครับ สรุปผลงานนะครับ โอ้โห6 แต้มเหนื่อยเลยครับระยะเวลา2 ชั่วโมงนะครับไม่ถึงด้วยซ้ำครับเพราะว่าแบตกล้องมัน ยังไม่หมดก้อนที่2เลยครับ
Okay.
นี่นะครับโอ้โห อย่างหนักเลยครับกระสูบบอส2 ตัวเลยครับน่าจะตัวละ2 โลได้เลยครับไม่เคยโดนไฟนี้เลยครับฝายวังยางนะครับ ครั้งแรกเลยครับที่โดน แล้วก็จะมี ปลาแปบควายครับ ปลาแปบผมจะลองไปกินครับเห็นเขาว่าอร่อยแล้วมีตะโกกเลยครับ มาตัวหนึ่ง โอ้โหสุดครับวันนี้ <laughs> เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ กดไลค์กดแชร์สักนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับ ครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวจะชั่งปลาให้หายข้องใจกันไปเลยนะครับน้ำหนักเท่าไหร่
Okay.
ตัวแรกนะครับ กระสูบตัวแรกเลยที่ได้นะครับตัวนี้ตัวแรก นี่นะครับกิโลนะครับไม่มีอะไรข้างบนนะครับนี่ ตั้งให้เห็นนะครับ น่าจะโลนิดๆครับตัวนี้โล1โล2นั่นไงแม่นเป๊ะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับพิกัด1 กิโล 2นะครับ เรียกบอสได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเควางปลาก่อนตรงนี้เลยไปวางไหนดีกว่ามันยังไม่ตายครับ อื่นอยู่ โอเคตัวที่2นะครับ ตัวที่2วันนี้แล้วกัน สลัดน้ำออกครับ ล้างกี่โคลนนะครับ โอ้โหเกือบ2ครับพี่น้อง 1.9 นะครับ ตัวนี้ 1.9 นะครับ 1.9 นะครับตัวที่2วางครับ ตัวนี้เลยครับตัวใหญ่เลยครับตัวนี้
Okay.
ถือเป็นโทรฟี่ได้เลยครับตัวนี้ ไม่มีอะไรข้างบนนะครับดูน้ำหนักกัน ดูพร้อมกันครับตัวนี้ 1.8 ครับ เดี๋ยว กระโกกอีกตัวครับ อีแปบนี้ผมจะไปชั่งนะครับผมไว้กินครับแปบเนี่ยอยากกินลองกินดูครับ ไอ้นี่ฟุกเกี่ยวหลังมาครับไอเนี่ย อ้าว ลงได้ไหมไม่ถึงว่ะ เดี๋ยว อ้าว ตัวนี้อยู่ที่7 ขีดครับ
Okay.
ตามนี้นะครับ